มาดูวิธีการสั่งซื้อนะครับ เข้าเว็บไซต์แล้วล็อกอินเลยครับ พิมพ์ล็อกอินเข้าไป username ของคุณนะครับอ่าหลังจากล็อกอินแล้วนะครับ ตัวเรานะครับจะเข้ามาซื้อสินค้า ใช้มือถือกดไปที่ สาม ขีดตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีคำว่า Shop All นะครับ ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยก็คือร้านค้านะครับ มีสินค้าณวันที่ หนึ่ง ตุลามีเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอนาคตมันมีมากกว่านี้ เราก็จะเห็นรายการเยอะกว่านี้ ทีนี้นะครับ แนะนำก็เลือกชุดนี้เลยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แปด ชิ้นนะ แล้วก็จะมีตัวที่สูงหน่อยนะครับ สูงขึ้นมาอีกก็คือมีสินค้าเยอะขึ้น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ หลอดนะ คลิก all นะครับ แค่นี้เองนะครับ add to cart นะฮะ ใส่ตะกร้าไปนะครับ ยอดทั้งหมดเกิดขึ้นแล้วนะครับ แบบนี้คุณจะ save เงินไปตั้ง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อแพ็ค ยี่สิบ หลอดนะครับ ดูราคาให้ดีนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ เป็นบาทนะครับ ไทยบาท เห็นไหมฮะ โอ้ ประหยัดไปตั้งเยอะ กดเช็คเอาท์เลยแค่นี้เองนะครับ แล้วรอนะครับ ทีนี้ตรงนี้สำคัญครับ ก็คือที่อยู่จัดส่งสินค้านะครับ ถ้าเรามีที่อยู่อยู่แล้วนะ ก็มันก็จะฝังอยู่ในระบบ ตอนที่เรา account setting เนี่ย ถ้าเราพิมพ์ข้อมูลเราไปแล้วเนี่ย มันก็จะจำได้ แต่ถ้าเราอยากจะมีที่อยู่ที่สองนะครับ หรือว่าที่อยู่ใหม่นะครับ เราก็กด new shipping นะครับ แล้วก็พิมพ์ทุกอย่างให้ครบเลยครับ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ มันจะจำอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ ก็ที่อยู่นะครับ จากนั้นกด continue ครับ กด continue นะครับ คืออัปเดตทีละอย่าง เอาที่อยู่ก่อน จากนั้นนะครับ บัตรเครดิตมันจะจำได้เลย แต่ถ้ายังไม่เคยซื้อนะครับ มันจะมีคำว่า credit card นะครับ อันนี้จะเป็น Visa Mastercard ก็เลือกตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ หรือจะใช้การ์ดใหม่นะครับ ก็ต้องดูตรงนี้แหละนะครับ ถ้าการ์ดใหม่ก็ new นะครับ new แล้วกดนะครับ เราก็จะต้องใส่ชื่อนะครับ เลขที่บนบัตรนะครับ credit card number เลข สาม ตัวนะครับ ตรงหลังลายเซ็น เดือนที่หมดอายุและปีที่หมดอายุแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเราใช้บัตรไปแล้วครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะจำให้เลย คือพูดง่ายว่าไม่ต้องคีย์ใหม่นะครับ แล้วเช็คดูดีๆนะครับว่าที่จัดส่งถูกต้องไหมนะครับ billing นะครับก็คือใบเสร็จนะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องราคาเท่านี้ กด purchase เลยครับ การสั่งซื้อเท่านั้นเองนะครับ กด yes เลยนะครับ อันนี้ผมไม่อยากกดนะฮะ เดี๋ยวมันมันตัดบัตรนะครับ เอาเป็นว่าให้เข้าใจว่ากดตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งจะเป็น success ก็คือสำเร็จนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ